เผยข่าวลือ SONY กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องร่วมกับ OPPO คาดใช้กับสมาร์ทโฟน OPPO Find X3 Series เผยข่าวลือ SONY กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องร่วมกับ OPPO คาดใช้กับสมาร์ทโฟน OPPO Find X3 Series OPPO ได้ใช้งานเซ็นเซอร์กล้อง SONY IMX 766 ในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง OPPO Reno 5 Pro Plus 5G เป็นรุ่นแรกครับ ล่าสุดแหล่งข่าวที่ประเทศจีน ได้อ้างว่าทั้ง OPPO และ SONY ยังทำงานร่วมกันต่อไป โดยคาดว่าจะมีเซ็นเซอร์กล้องตัวใหม่อย่าง IMX 789 เพื่อใช้งานครั้งแรกในสมาร์ทโฟน Find X3 ครับ โดยรายงานระบุว่า SONY และ OPPO มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ดีในการพัฒนาเซ็นเซอร์และภาพที่มีการปรับแต่งเอง โดยที่กล้องตัวหลักของ Find X2 Pro ใช้เซ็นเซอร์ IMX 689 ขนาด 1/1.43 นิ้ว หรือ 11.2 มิลลิเมตร ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มีฟิลเตอร์ Quad Bayer สามารถถ่ายได้ 12 ล้านพิกเซล ขนาดพิกเซลอยู่ที่ 2.24 ไมครอน ได้นอกจากนั้นครับยังมี Dual Native ISO เพื่อตอบสนองต่อสภาพแสงที่แตกต่างกัน และ OPPO มีกล้องรูรับแสง f1.7 พร้อมเลนส์ระยะโฟกัส 25 มิลลิเมตร ดูสเปคทั้งหมดแล้วเรียกว่าน่าประทับใจเลยทีเดียวครับ และจากชื่อ IMX 789 ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก IMX 689 โดยคาดว่าจะมีการประมวลผลภาพที่ดีขึ้น ซึ่งไม่ชัดเจนว่าจะกักไว้ใช้เฉพาะ Find X3 Pro อย่างเดียว หรือจะใส่ใน Find X3 ด้วยหรือไม่ครับ รวมถึงโอกาสที่จะได้เห็นกับ Find X3 Pro Plus หรือไม่นั้นเราคงต้องรอดูต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ